ทำไมต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงในเมื่อทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเรื่องราวของแม่สาวดวงซวยที่ดันบังเอิญมาเห็นการฆาตกรรมของพวกแก๊งเจ้าพ่อมาเฟียทำให้แม่สาวดวงซวยคนนี้ต้องเอาชีวิตรอดด้วยการมาแอบตีเนียนปลอมตัวเป็นแม่ชีทั้งที่ความจริงไม่ได้อยากจะเป็นเลยสักนิดกูยังไม่อยากบวชแต่ก็ไม่มีทางเลือกเพราะเธอคือพยานเพียงคนเดียวที่จะทำให้แก๊งมาเฟียพวกนี้ต้องพากันซวยกันแบบยกแก๊งจะเป็นพระเป็นชีก็ไม่สนเพราะกูไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในซังเตและเรื่องราวความทุลักทุเลของหนังเรื่องนี้จะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอนางสาวชีเฉาก๊วยใครมันเป็นคนตั้งชื่อเรื่องวะให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหิวจังเลยหิวจังเลยจะทำอะไรอะไรก็หิวไปหมดอย่างกับว่าตายอดตายอยากมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแบบนี้ต้องหาอะไรมากระแทกปากสักหน่อยต้องนี่เลยขนมขบเคี้ยวบ้านขนมสแวักแก๊กที่มีทั้งฝอยทองกรอบวุ้นกรอบทองม้วนกรอบลูกอมทอฟฟี่ไม่กรอบส่งตรงจากเมืองเพชรรักเธอเม็ดใจและก็แน่นอนขนมขบเคี้ยวของเราจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสแวักแก๊กที่ทำให้คนที่ได้แดกไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียวเชียวสแวักแก๊กไปด้วยแดกไปด้วยโคตรจะฟินเหมือนกับสโลแกนที่ว่ากินกินไปเถอะครับความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้มีลิงก์ไลน์สั่งของอยู่ใต้คลิป
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่เด็กสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าเดโลริสเรียกสั้นๆว่าน้องเดย์น้องเป็นเด็กที่หัวแข็งและไม่ชอบทำตามกฎระเบียบเพราะตั้งแต่จำความได้น้องก็ถูกส่งตัวมาเรียนในโรงเรียนคริสเตียนที่มีกฎระเบียบเคร่งครัดทำให้เหล่าแม่ชีพากันปวดกระบาลเพราะยิ่งบังคับน้องเดย์เท่าไหร่เธอก็ยิ่งตอบโต้ด้วยความกวนตีนมากขึ้นเท่านั้นเบิร์ดคำสีว่าวเลยกูหลายปีผ่านไปน้องเดย์สุดน่ารักในวันนั้นก็กลายมาเป็นเจเดย์ตัวบอกควายในวันนี้ซึ่งตอนนี้เจเดย์ก็มีอาชีพเป็นนักร้องนำในผับและได้ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการแถมเจเดย์ก็ไม่เคยห่างหายจากการสแวกแก๊กเพราะในทุกๆวันผัวของเจที่ชื่อวินจะแวบมาสแวกแก๊กกับเจตลอดเรียกได้ว่าสแวกแก๊กกันแบบตายอดตายอยากทุกวี่ทุกวันทำให้บักวินกับเจเดย์กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราทันทีแต่ชีวิตของนางเอกก็ไม่ราบรื่นอย่างที่คิดเพราะแท้ที่จริงแล้วตอนนี้นางเอกมันก็เป็นเพียงแค่เมียเก็บของพระเอกเนื่องจากพระเอกมีเมียอยู่ก่อนแล้วแต่ที่ต้องเอานางเอกมาทำเมียเพิ่มอีกคนก็เพราะว่าเป็นคนชอบสแวกแก๊กเฉยๆไม่มีอะไรมากก็คนมันชอบและในวันนี้นางเอกก็ได้ถามผัวว่ามึงจะไปเลิกกับเมียคนแรกได้หรือยังเพราะเมื่อวานมึงบอกกับกูว่าจะไปบอกเลิกกับเมียคนแรกและให้กูขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแต่พระเอกก็บอกว่ายังทำแบบนั้นบ่ได้เพราะเมื่อวานกูไปสารภาพบาปที่โบสถ์หลวงพ่อดันบอกกับกูว่าถ้ายังมีเมียสองคนแบบนี้กูจะต้องตกนรกกูก็เลยอยากจะบอกกับมึงว่ากูจะไม่เลิกกับใครทั้งนั้นอ้าวก็นึกว่าจะกลัวนรกแต่มันก็ทำให้นางเอกไม่พอใจและบอกว่าต่อไปนี้มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูอีกเพราะมึงมันเป็นคนบ้ากิเลสตัณหาที่วันๆหวังแต่จะสแวกแก๊กอย่างเดียวกูไม่อยากจะสแวกแก๊กร่วมกับใครแต่พระเอกก็ไม่อยากจะให้เมียต้องงอนและพยายามง้อเมียด้วยการให้ลูกกระจอกเอาของขวัญมาให้กับนางเอกซึ่งมันก็เป็นเสื้อขนมิงสีม่วงที่สวยและถูกใจนางเอกเป็นอย่างมากแต่ด้านในของเสื้อตัวนี้มันก็ดันมีชื่อเมียหลวงของพระเอกปักอยู่ทำให้นางเอกอารมณ์ขึ้นและรีบเอาเสื้อตรงหาพระเอกเพื่อจะด่าว่าอีผัวตัวดีแบบเต็มคาราเบลที่กล้าเอาเสื้อเมียหลวงมาส่งให้ แบบนี้มันหยามกันชัดๆเดี๋ยวกูจะด่าให้ร้องเลยแต่พอนางเอกเปิดประตูและเข้ามาในห้องทำงานของผัวจู่ๆเธอก็มาเห็นว่าผัวของเธอสั่งให้ลูกกระจอก2ตัวจัดการสังหารคนดวงซวยนั่นก็เพราะว่าพระเอกมันคือเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลที่ทำแต่ธุรกิจมืดเต๋อก็เลยต้องมีความโหดเหี้ยมอำมหิตแต่นางเอกมันก็ไม่รู้เรื่องและก็ไม่รู้ด้วยว่าผัวของเธอน่ะเป็นเจ้าพ่อเราคิดว่าเป็นแค่นักธุรกิจเฉยๆปกติเจอกันแต่ละทีก็มีแต่สวัยแก๊กอย่างเดียวไม่ค่อยได้ถามอะไรกันมากและก็แน่นอนนางเอกที่เห็นว่ามีการฆ่ากันตายต่อหน้าต่อตาก็เกิดอาการช็อกอย่างรุนแรงและก็ยกเลิกความคิดที่จะด่าผัวทันทีใครมันจะไปกล้าด่ามึงโหดซะขนาดนั้นจากนั้นนางเอกก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาใหม่ขอตัวไปทำธุระสักแป๊บหนึ่งนะแต่ความจริงก็ไม่มีธุระอะไรหรอกเพราะนางเอกก็วิ่งหนีแบบสุดชีวิตเนื่องจากกลัวว่าจะโดนยิงเหมือนกับไอ้คนเมื่อกี้ที่เพิ่งจะโดนแล้วก็จริงๆนะครับพระเอกมันก็สั่งให้ลูกกระจอกทั้งสองไปจับตัวนางเอกกลับมาและถ้าหากว่าไม่ยอมให้จับก็จัดการปิดปากมันซะเพราะเกรงว่านางเอกจะปากโป้งและทำให้เราทั้ง3ตัวต้องเข้าไปอยู่ในซังเตมึงรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้แต่นางเอกก็ไม่ยอมและวิ่งหนีแบบสุดชีวิตจนมาโผล่ที่สอนอและเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตำรวจพวกนี้ฟังและก็ดูเหมือนว่าพ่อตำรวจหนุ่มคนนี้ที่มีชื่อว่าซานเดอร์เรียกสั้นๆว่าบักเดอร์ก็กำลังจับตาดูพระเอกอยู่พอดีเนื่องจากธุรกิจต่างๆของพระเอกมันมีแต่อะไรที่น่าสงสัยทั้งนั้นเลยแต่นางเอกก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นและบอกว่าให้รีบไปจับไอ้3ตัวนั้นมาเดี๋ยวนี้เลยเพราะเมื่อกี้มันเพิ่งจะฆ่าคนตายกูเห็นเต็มๆ2ลูกกระตาแต่บักเดอร์ก็บอกว่าเราไม่มีหลักฐานอะไรเลยสักอย่างและถ้าอยากจะให้พระเอกมันเกมจริงๆมึงจะต้องหนีไปกบดานเพื่อรอเวลาให้กูรวบรวมหลักฐานในการส่งเรื่องนี้ไปฟ้องศาลรับรองว่าไม่เกิน 2-3 เดือนพระเอกมันจะต้องเข้าไปอยู่ในซังเตนแน่นอนเดี๋ยวกูจะพามึงไปซ่อนเองนั่นแหละครับนางเอกที่ไม่มีทางเลือกก็ต้องทำตามที่บักเดอร์สั่งเพราะกลัวว่าจะตายห่าไปซะก่อนและสถานที่ที่บักเดอร์พานางเอกมามันก็คือโบสถ์ที่อยู่ในชุมชนแออัดและก็แทบจะไม่เคยมีใครเข้ามาใช้บริการเลยเนื่องจากคนแถวนี้ไม่เห็นความสำคัญของโบสถ์เลยสักนิดเอาแล้วจะให้กูมาอยู่นี่เนี่ยนะแถมหลวงป้าคนนี้ที่เป็นหัวหน้าแม่ชีก็เหมือนจะไม่ค่อยโอเคกับการที่จะต้องรับนางเอกเข้ามาอยู่ด้วยถึงแม้ว่ามันจะเป็นการช่วยเหลือทางการเพราะดูท่าทางแล้วอีนี่น่าจะมาสร้างความเดือดร้อนให้พวกเราซะมากกว่าแต่หลวงพ่อก็บอกว่าเราไม่สามารถปฏิเสธได้เนื่องจากนางเอกต้องการความช่วยเหลือและตอนนี้โบสถ์ของพวกเราก็อยู่ในขั้นวิกฤตทางการเงินจนแทบจะไม่มีตังค์มาซื้อข้าวให้กับแม่ชีทั้งหลายกินเนื่องจากไม่มีใครมาบริจาคและก็ไม่มีใครมาใช้บริการโบสถ์เลยสักคนใกล้จะล้มละลายแล้วนั่นแหละครับหลวงป้าที่ไม่อยากจะให้โบสถ์ต้องล้มละลายก็เลยต้องจำใจรับตัวปัญหามาอยู่ด้วยแบบที่ไม่เต็มใจเลยสักนิดจากนั้นหลวงป้าก็บอกกับนางเอกว่าถ้ามึงจะอยู่ที่นี่มึงจะต้องทำตามที่กูสั่งทุกอย่างเพราะทุกคนในโบสถ์แห่งนี้ล้วนแล้วแต่อยู่ในอานัตของกูแต่นางเอกที่ไม่ได้เต็มใจมาอยู่ที่นี่เหมือนกันก็บอกว่าไม่โอเคและบอกว่าหนูไม่ได้เป็นผู้ร้ายหนูไม่ได้ผิดอะไรเพราะฉะนั้นหนูขออยู่แบบเงียบๆคนเดียวห้ามใครมารบกวนห้ามใครมาสั่งนู่นนี่นั่นเพราะหนูก็ไม่อยากจะอยู่ที่นี่เหมือนกันเข้าใจบอสหลวงป้าแต่หลวงป้าก็ไม่สนใจและสั่งให้นางเอกไปเปลี่ยนชุดเพื่อจะได้กลมเกลื่อนและแนบเนียนในหมู่แม่ชีเพราะมีเพียงแค่หลวงป้ากับหลวงพ่อที่รู้ว่าทำไมนางเอกมันถึงต้องมาอยู่ที่นี่อะไรวะกลายมาเป็นแม่ชีซะงั้นโถชีวิตจากนั้นหลวงป้าก็พาหลวงเจ๊คนใหม่มาเจอกับเหล่าบรรดาแม่ชีที่แต่ละคนเหมือนจะไม่ค่อยได้เจอกับคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่วันๆเห็นแต่หน้าคนเเดิมๆชีวิตโคตรจะน่าเบื่อแต่ก็เหมือนกับแม่ชีคนนี้ที่มีชื่อว่าแมรี่จะรู้สึกกระดีกระดากับการปรากฏตัวของหลวงเจ๊คนใหม่เธอก็เลยขอให้หลวงเจ๊คนใหม่เป็นผู้นำสวดภาวนาก่อนที่จะรับประทานอาหารในมื้อนี้อ้าวชิบหายแล้วแต่ถึงนางเอกจะล้างราการสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าเธอก็ยังไม่ลืมวิธีการสวดเนื่องจากถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแต่แค่ไม่เคยคิดว่าจะได้ใช้แถมเธอก็ไม่ชอบพิธีรีตองแบบนี้เลยสักนิดอุตส่าห์หนีไปเป็นนักร้องก็ยังไม่วายจะต้องกลับมาสวดมนต์อีกนั่นแหละครับนางเอกก็สวดภาวนาแบบตะกุกตะกักทำให้เหล่าแม่ชีทั้งหลายช่วยกันลุ้นเรียกได้ว่าลุ้นกันแบบนิ้วตีนแทบหงิกแต่นางเอกก็สามารถหาทางลงจนได้ถึงแม้ว่าจะสวดแบบอ้อมโลกไปหน่อยก็ตามเกือบหลับแต่กลับมาได้จากนั้นแม่ชีทุกคนก็พากันกินอาหารตามปกติแต่นางเอกมันก็แดกไม่ได้เพราะอาหารจานนี้มันโคตรจะเจิดเชิดและก็ไม่มีรสมีชาติอะไรเลยสักนิดหลวงป้าที่เห็นว่านางเอกโวยวายก็เลยสั่งให้แม่ชีลูกสมุนเก็บจานอาหารของนางเอกซะจะได้เลิกบ่นสักทีถ้าเรื่องมากก็ไม่ต้องแดกอ้าวอะไรวะเวลาต่อมาหลวงป้าก็พานางเอกมาที่ห้องนอน และบอกว่านี่คือที่ซุกหัวนอนของเมืองทำให้นางเอกโคตรจะงงเพราะในห้องนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากเตียงนอนเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ไม่มีสักอย่างแถมหลวงป้ายังบอกอีกว่ามึงต้องรีบนอนตั้งแต่3 ทุ่มเพื่อที่จะได้ตื่นแต่เช้าเหมือนกับที่แม่ชีเขาทำกันและพอถึงเวลาตี 5จู่ๆหลวงน้องแมรี่ก็โผล่เข้ามาและบอกว่าตอนนี้มันสายมากแล้วรีบๆตื่นเถอะจ้าหลวงพี่แต่นางเอกก็เหมือนจะไม่โอเคและบอกว่าเพิ่งจะหลับเมื่อกี้นี้เองจะรีบตื่นไปทำไมกันนี้แต่ถึงกระนั้นนางเอกก็ไม่สามารถนอนต่อได้เพราะเข้าเมืองตาหลิวมันก็ต้องหลิวตาตามโดยอัตโนมัติเธอก็เลยมาเข้าร่วมพิธีนมัสการพระเจ้าที่จะถูกจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาที่บรรดาเหล่าแม่ชีจะทำการขับร้องเพลงประสานเสียงเพื่อสรรเสริญพระเจ้าแต่วงประสานเสียงของแม่ชีที่นี่ก็ไม่มีความไพเราะหรือน่าฟังเลยสักนิดทำให้ทุกคนที่ได้ฟังต้องพากันปวดเศียรเวียนเกล้าเพราะมันน้ำขานสดๆตาแจ้งเลยกูซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ต้องทำงานทุกอย่างที่เธอบอกว่าจะไม่ทำไม่ว่าจะเป็นงานเย็บปักถักร้อยงานทำความสะอาดงานล้างจานงานล้างรถและก็งานขัดสีเรียกได้ว่าต้องทำทุกอย่างเลยก็ว่าได้โรงงานนรกชัดๆแล้วมันก็ทำให้นางเอกหมดความอดทนเธอก็เลยแอบโทรไปหาบักเดอร์และบอกว่ารีบมาช่วยกูออกไปจากที่นี่ทีเถอะเพราะกูทนไม่ไหวแล้วแต่บักเดอร์ก็บอกว่าบ่ได้เพราะตอนนี้ผัวของมึงกำลังจ้องจะเล่นมึงอยู่นะเป็นแม่ชียังไงก็ดีกว่าตายเวลาต่อมาแม่ชีสาวที่ชื่อแมรี่โรเบิร์ตก็เข้ามาหานางเอกเรียกสั้นๆว่าน้องเบิร์ดเพราะเดี๋ยวจะซ้ำกับหลวงน้องแมรี่และที่หลวงน้องเบิร์ดเข้ามาหานางเอกก็เพราะว่าจะเอานาฬิกาปลุกมาให้เนื่องจากเห็นว่าหลวงเจมีปัญหาในเรื่องของการตื่นนอนทำให้นางเอกรู้สึกชอบอกชอบใจและชอบหลวงน้องเบิร์ดขึ้นมาทันทีแต่ในวันนี้นางเอกก็ไม่คิดที่จะหลับจะนอนง่ายๆและแอบหนีออกมาข้างนอกเพื่อจะเข้าผับเข้าบาร์และหาอะไรมากระแทกปากสักหน่อยแต่เธอก็ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าและเข้ามาในบาร์ด้วยชุดแม่ชีแบบเต็มยศทำให้ผู้คนพากันตกอกตกใจเพราะไม่คิดว่าจะมีแม่ชีโผล่เข้ามาในบาร์แบบนี้สงสัยจะอัดอั้นแต่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่นางเอกที่มาเพราะจู่ๆหลวงน้องแมรี่และก็หลวงน้องเบิร์ดก็แอบตามนางเอกมาติดๆนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยต้องชวนหลวงน้องทั้งสองกลับบ้านเพราะที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่แม่ชีจริงๆควรจะมากูจะบาปไหมเนี่ยพาแม่ชีมาเข้าผับและพอกลับเข้ามาที่โบสถ์ไอ้สามตัวนี้ก็เกมเพราะหลวงป้าก็ดันลุกมาเยี่ยวพอดีไปไม่ชวนกันเลยนะอ้าวก็นึกว่าจะด่า เช้าวันต่อมาหลวงป้าก็เรียกนางเอกมาด่าและบอกว่าห้ามออกไปข้างนอกอีเด็ดขาดเพราะมันจะทำให้ชีวิตของมึงเสี่ยงและภาพพจน์ของแม่ชีต้องเสียหายคิดได้ยังไงว่าพาแม่ชีไปเที่ยวผับหลวงป้าก็เลยสั่งให้นางเอกไปช่วยสอนร้องเพลงให้กับวงประสานเสียงแม่ชีเพราะเห็นว่าเธอเคยเป็นนักร้องมาก่อนต้องหาอะไรให้มันทำจะได้เลิกฟุ้งซ่านนั่นแหละครับนางเอกที่ถูกบังคับก็ต้องมาเป็นครูสอนร้องเพลงให้กับเหล่าแม่ชีเสียงเพี้ยนแบบเลือกไม่ได้ซึ่งเธอก็พยายามคัดแยกเสียงของทุกคนเพื่อจะบอกหน้าที่ของแต่ละคนว่าใครควรจะร้องในตำแหน่งไหนและถึงมันเป็นงานที่โคตรจะหินนางเอกก็สามารถจัดตำแหน่งให้กับแม่ชีพวกนี้ได้และมันก็ดีขึ้นจริงๆนะครับเพราะทันทีที่นางเอกสั่งให้ทุกคนร้องตามตำแหน่งที่จัดเอาไว้เสียงมันก็น่าฟังมากกว่าตอนแรกที่เธอเคยได้ยินเป็นร้อยเท่าลดความน่ารำคาญไปได้ตั้งเยอะทำให้เหล่าแม่ชีทุกคนพากันดีใจพอเริ่มจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หลังจากที่พากันร้องเพี้ยนมาเป็น10 ปีและพอถึงวันอาทิตย์เหล่าแม่ชีวงประสานเสียงก็ร้องเพลงตามที่ซ้อมกันมาทำให้ทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพากันปลาบปลื้มเพราะไม่คิดว่าจะได้ยินเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งซะขนาดนี้ต้องแบบนี้สิหลวงป้าถึงจะชอบแต่หลวงป้าก็ยิ้มได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆจังหวะดนตรีก็เปลี่ยนมาเป็นจังหวะโจโจสามช่าแถมเหล่าแม่ชีนักร้องที่ปกติเอาแต่ยืนนิ่งๆก็พากันกระดีกระดาตามจังหวะของเสียงเพลงทำให้หลวงป้าไม่โอเคและคิดว่าไม่เหมาะสมเลยสักการนี้ที่แม่ชีในอานัตของเธอจะมาแสดงความไม่สำรวมแบบนี้ตอนนี้หลวงป้าไม่ปลื้มแล้วแต่ถึงหลวงป้าจะไม่ปลื้มมันกลับทำให้ประชาชนที่ได้ยินได้ฟังต้องพากันแตกตื่นเพราะจังหวะดนตรีมันมีความทันสมัยและเข้าถึงวัยรุ่นเมกาพวกนี้ที่ปกติไม่เคยเห็นความสำคัญของโบสถ์เลยสักนิดทำให้เหล่าวัยรุ่นเมกาพากันแห่เข้ามาในโบสถ์แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนรู้สึกมันจนอดใจไม่ไหวแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นหลวงป้าก็ไม่สนใจและเรียกนางเอกมาด่าเป็นชุดเป็นชุดเพราะมันขัดกับภาพลักษณ์และออกนอกกรอบของการเป็นนักบวชที่หลวงป้าถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแต่นางเอกก็พยายามอธิบายและบอกว่าถ้าเรายังทำอะไรในแบบเดิมๆมันจะเข้าไม่ถึงวัยรุ่นเมกาเพราะเธอคิดว่าถ้าอยากจะให้ทุกคนหันมาสนใจในเรื่องของศาสนาเราก็ควรจะปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยเพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าถึงเราไม่ได้บิดเบือนคำสอนแต่เรากำลังปรับตัวเข้าหาผู้คนเพื่อให้ผู้คนหันมาสนใจจากนั้นเราก็แอบแทรกคำสอนเข้าไปแบบเนียนๆเรียกง่ายๆว่าเอาเหยื่อมาล่อแต่อธิบายไปก็เปล่าประโยชน์เพราะหลวงป้าก็ยังยึดติดกับแนวเดิมๆเพราะคิดว่าเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดทั้งนั้นที่ความเป็นจริงแล้วเส้นทางการเผยแพร่ศาสนามันก็ถูกปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยมาโดยตลอดซึ่งหลวงพ่อกับเหล่าแม่ชีที่แอบฟังอยู่ก็ไม่อยากจะให้นางเอกต้องแพ้หลวงป้าพวกเขาก็เลยเข้ามาช่วยกันพูดและบอกว่านางเอกไม่ได้ผิดและหลวงป้าก็ไม่ได้ผิดเช่นกันแค่คนละแนวเฉยๆแถมหลวงพ่อยังเสนอไอเดียว่าเราควรจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ด้วยการออกไปทำกิจกรรมข้างนอกเพื่อให้ชาวบ้านชาวเมืองได้เจอกับพวกเราบ้างคล้ายๆกับการขายตรงที่บุกเข้าไปจู่โจมลูกค้าแบบไม่ให้ตั้งเนื้อตั้งตัวยังไงก็ดีกว่าปล่อยให้โบสถ์ต้องเจ๊งนั่นแหละครับบรรดาเหล่าแม่ชีผู้เคร่งเครียดก็พากันออกมาเจอหน้าเจอตาผู้คนและช่วยกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมและมันก็จริงๆนะครับเพราะผู้คนก็พากันเปิดใจและกล้าที่จะมาโบสถ์มากขึ้นจากแต่ก่อนที่แทบจะไม่เคยเห็นความสำคัญของโบสถ์เลยสักนิดแต่มันก็ไม่ค่อยจะดีกับนางเอกเพราะนักข่าวก็ได้มาทำข่าวที่โบสถ์แห่งนี้เนื่องจากตอนนี้ชื่อเสียงของโบสถ์โด่งดังจากการแหวกแนวของเหล่าแม่ชีบักเดอร์เมื่อรู้แบบนั้นก็รีบตรงปรีมาหานางเอกและบอกว่าถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไปกูจะพามึงไปอยู่ที่อื่นเพราะตอนนี้มึงไม่ปลอดภัยแล้วนะแต่นางเอกก็บอกว่าเธอไม่อยากจะไปอยู่ที่อื่นและจะทำตัวดี ดีๆไม่โผล่หน้าโผล่ตาออกทีวีเพราะตอนนี้เธอกำลังมีความสุขกับการที่ได้คุมวงประสานเสียงแม่ชีและก็รู้สึกปลื้มใจที่มีประชาชนคนมากมายมาชื่นชอบกูเริ่มจะชอบการเป็นแม่ชีแล้วแต่ถึงทุกอย่างจะดีขึ้นหลวงป้ากลับไม่ปลื้มกับสิ่งต่างๆที่กำลังเป็นไปนั่นก็เพราะเธอยังคิดว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันไม่ถูกไม่ต้องตามลำนองคลองธรรมที่เธอทำมาตั้งแต่เด็กยันแก่แถมเหล่าแม่ชีทั้งหลายก็เหมือนจะยกให้นางเอกเป็นผู้นำจนไม่สนใจคำพูดของหลวงป้าทั้งที่ก่อนหน้านี้แม่ชีพวกนี้ไม่เคยมีทีท่ากับเธอแบบนี้เลยหมดความสำคัญซะแล้วกูและอีกสักพักบักเดอร์ก็โทรมาหานางเอกและบอกว่าอีกไม่เกิน 2-3 วันผัวของมึงจะถูกเอาตัวไปขึ้นศาลนั่นก็หมายความว่ามึงจะต้องเลิกเป็นแม่ชีและมาขึ้นเป็นพยานในศาลเพื่อเอาผัวของตัวเองเข้าคุกเตรียมตัวลาสิกขาได้เลยแต่นางเอกกลับไม่ค่อยจะดีใจที่จะได้เลิกเป็นแม่ชีเพราะตอนนี้เธอกำลังอินและเริ่มจะคิดว่าตัวเองเป็นแม่ชีไปซะแล้วอยู่ไปอยู่มาชักชอบแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นหลวงป้าก็ไม่ได้สนใจและบอกว่าเธอเพิ่งจะยื่นเรื่องขอย้ายเนื่องจากเบื่อหน่ายทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยอยากจะไปใช้ชีวิตในโบสถ์ที่ห่างไกลนางเอกเมื่อรู้แบบนั้นก็บอกว่าหลวงป้าไม่ต้องย้ายหรอกเพราะอีกไม่กี่วันหนูก็จะเลิกเป็นแม่ชีแล้วจะมางงมางอนอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะแต่หลวงป้าก็ไม่สนและงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องเหมือนเดิมถึงจะแก่แต่ก็ขี้งอนในขณะเดียวกันที่บักเดอร์ที่ตอนนี้ก็เพิ่งจะจับหนอนบอนไส้ได้หนึ่งตัวซึ่งมันก็คือตำรวจชั่วที่แดกสินบนจากพระเอกสุดมึนของเราและในตอนนี้พระเอกสุดชั่วก็รู้แล้วว่านางเอกไปแอบเนียนเป็นแม่ชีมันก็เลยสั่งลูกกระจอกสุดเทิมไปจัดการแม่ชีกับมันรอด่วนเลยแม่งเอ๋ยเมียกูหนีไปบวชเฉยนั่นแหละครับนางเอกกับหลวงน้องเบิร์ดก็ถูกลูกกระจอกทั้งสองหิ้วตัวไปแต่มันก็ทำให้หลวงน้องโคตรจะงงเพราะไม่รู้ว่าทำไมถึงโดนอุ้มและก็ไม่รู้ว่าจะโดนอุ้มไปที่ไหนจะพาไปไหนนี้แต่นางเอกก็ไม่อยากจะให้หลวงน้องต้องงงอีกต่อไปเธอก็เลยผลักหลวงน้องลงจากรถทำให้หลวงน้องเบิร์ดต้องตกใจและกลิ้งกันลุกกันลุกซะอย่างนั้นแม่งจะช่วยหรือจะฆ่ากูกันแน่วะจากนั้นหลวงน้องเบิร์ดก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับหลวงป้าว่าตอนนี้นางเอกโดนจับตัวไปและกำลังตรงไปที่คาสิโนมูนไลท์เพราะเมื่อกี้ได้ยินไอ้สองตัวนั้นมันพูดหลวงป้ากับแม่ชีทุกคนเมื่อรู้แบบนั้นก็ตัดสินใจว่าจะไปช่วยนางเอกเพราะคิดว่าเธอคือคนในครอบครัวแต่ระยะทางมันก็ห่างไกลมากเหล่าแม่ชีพวกนี้ก็เลยมาที่สนามบินพาณิชย์เพื่อจะจ้างฮอสักลำให้ไปส่งแต่ราคาค่าเช่าฮอมันก็ค่อนจะแพงแม่ชีพวกนี้ก็เลยขอให้เจ้าของฮอไปส่งให้ก่อนเดี๋ยวจะผ่อนให้ทีหลังนะจ๊ะแต่นี่ก็บอกว่าบ่ได้เพราะช่วงนี้กำลังช็อตและก็ไม่มีตังค์จะเติมน้ำมันพอดีแต่เหล่าแม่ชีก็ยังไม่ย่อท้อและเดินตามไอ้นี่ไม่หยุดพร้อมกับพากันสาปแช่งว่าถ้ามึงไม่ช่วยจะต้องใช้ชีวิตแบบทุกข์ทรมานและตายไปก็จะต้องตกนรกแบบไม่ได้ผุดได้เกิดอีกเลยนั่นแหละครับไอ้นี่ที่ทนไม่ไหวก็เลยต้องพาฝูงแม่ชีไปซะให้จบๆเราไม่อยากจะตกนรกเหมือนกันจะไม่ไปได้ไงเล่นเดินตามแช่งกูไม่จบไม่สิ้นในขณะเดียวกันที่นางเอกที่ตอนนี้ก็ถูกจับมานั่งคุยกับผัวสุดที่ love แต่ก็คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องพระเอกมันก็เลยสั่งให้ลูกกระจอกรีบจัดการนางเอกซะเพราะอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์แต่พอถึงเวลาที่ไอ้สองตัวนี้จะต้องจัดการนางเอกจริงๆมันก็ดันไม่กล้ายิงนั่นก็เพราะชุดแม่ชีที่นางเอกใส่มันทำให้ไอ้สองตัวนี้หวั่นเกรงและเริ่มจะรู้สึกละอายกับบาปที่เคยทำนางเอกเมื่อรู้แบบนั้นเลยสวดวิงวอนต่อพระเจ้าให้กับมันทั้งคู่ทำให้ไอ้สองตัวนี้ซาบซึ้งและร่วมสวดกับนางเอกซะอย่างนั้นลูกอยากขึ้นสวรรค์และในขณะที่ไอ้สองตัวนี้กำลังเผลอนางเอกก็อาศัยจังหวะนั้นตีไข่ของมันทั้งคู่แล้วก็รีบวิ่งหนีออกไปจากตรงนี้ทันทีแม่งเอ้ยกูโดนแม่ชีตีไข่จากนั้นนางเอกก็มาวิ่งวุ่นอยู่ในคาสิโน นั่นก็เพื่อจะหาทางเอาตัวรอดจากการไล่ล่าของลูกสมุนกีกี้ซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่บรรดาเหล่าแม่ชีก็พากันแห่มาที่นี่แบบยกแก๊งทำให้ลูกสมุนกี้กี้กับพระเอกสุดมึนต้องสับสนเพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนมันก็มีแต่แม่ชีเต็มไปหมดแม่งเอ้ยทำไมวันนี้แม่ชีมันเยอะจังวะแต่ก็มึนงงกันได้ไม่นานจู่ๆบักเดอร์ก็โผล่มาและจัดการยิงปืนใส่พระเอกสุดเลวที่ตอนนี้กำลังจะยิงปืนใส่นางเอกทำให้พระเอกและลูกสมุนกี้กี้โดนจับผมก็เลยต้องปลดมันออกจากการเป็นพระเอกเพราะตอนนี้มันเกมไปซะแล้วดูท่าแล้วน่าจะอยู่ในซังเตจนแก่ตายซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้นางเอกกับหลวงป้าเข้าใจกันทั้งที่มันไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งก่อนหน้านี้เลยสักนิดแล้วแต่ผู้กำกับเลยก็แล้วกันหลายวันผ่านไปพระสันตะปาปาก็มาชมการร้องเพลงที่โบสถ์แห่งนี้เนื่องจากชื่อเสียงของเหล่าแม่ชีโด่งดังและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสื่อทุกวันแถมเหล่าผู้คนจากทั่วทุกสารทิศก็พากันมาที่โบสถ์กันอย่างเนืองแน่นหลังจากที่ก่อนหน้านี้โบสถ์แห่งนี้เกือบจะเจ๊งไปแล้วแท้ๆจากผู้ประสบภัยกลายมาเป็นตัวแบกโบสถ์เฉยเลยกูละงงตัวเองจริงๆและเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ